เอาของแล้วเข้าไปเอาของแล้วเข้าไปหาของเข้าไปหาของ
เออเดี๋ยวเข้าไปตีเดี๋ยวเข้าไปตีผมเดี๋ยวเปิดเลย
ขึ้นข้างบนได้ขึ้นข้างบนได้อ้อมอ้อมขึ้นข้างบน
อ้อมขึ้นข้างบนอ้อมขึ้นข้างบนอ้อมขึ้นบน
กระโดดลงหลังคากระโดดลง
กระโดดหลังคากระโดดลงหลังคาอ้อม
ดวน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 
เข้าไปแล้วเข้าจริงแล้วเขาเขา
เข้าไปข้างในแล้วเข้าไปข้างในแล้ว
ใช่ใช่
มีตัวหลุดอยู่ยิงยิงยิงออกมายิง
ตัวข้างนอกตัวข้างนอกผมเล่นตัวข้างนอกให้ ระวังไอ้จีสวยพี่พี่พิงเอาเลยพี่พิงเอาเลยเอาเลยไม่ต้องกดโลกเลยตีไม่มาเลยเอา บี เอ ดี พี่
เคลียร์ละเคลียร์ละเคลียร์จัด ออกมาผมผมมันผมมีวาร์ป มี มีวาร์ป
เย็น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 กูตึงเกิน ตึงเกินตึงเกินไปตึงเกินไป
เปิดวาร์ปไม่ต้องห่วงผม
ได้ตีแล้วได้ตีแล้วขอตีน้อยขอตีน้อย
แน่จริงมึงอย่า จริงสิวะ ไอ้เจ้า
มาเชยอยู่ไหนวะมาเชย ตีไปก๊อต ก๊อตมาตีตัวล้มดิ
สาย
สับไปก๊อตสับไปสับไป ตีไปตีไปกูเล่นคู่มึง ตรงนู้นอีกสองตัว
เต๋ยเต๋ย
เจ๊ดิ
เซิร์กรอปาดเซิร์กรอปาดรอปาดมารอปาดเดี๋ยวกูต่อยให้
ไม่ปาดปาดจริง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 ปาดเข้าท้องลุงอะ ตามลุงกูเหรอ ขโมยลุงหลานในตำนานกูแทงหมดลุงลุงมึงกูแทงหมดกูแทงหมด
เซิร์กปล่อยกูไปได้ป่ะไอ้เหี้ยปล่อยกูได้ป่ะสัตว์
โอเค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 ลุงได้ได้ได้ครับลุง
ไปเสี่ยว
สวยครับชุบสวยแล้วเราอะ โอ้โหไม่ไหวตึงไม่ไหวตึงตึงไม่ไหว
เหี้ยทำไมขึ้นแมปปะ ไอ้เหี้ยกดผิด
อะไรครับ
เจอแล้วเจอแล้ว ตายตายวะ
หวัดดีลุง ผมโดนไปจึกหนึ่งตรงท้องแล้วเนี่ย
สวย
ไอ้เหี้ยแตก
โอ้ยขอบคุณมาก
ตายพี่
สวยพีท
ใครว่างชุบใครว่างชุบเพื่อนก่อนนะ
พี่เซิร์กแม่งทำเป็นเล่นไอ้เหี้ยเนี่ย
นักเก็ตนักเก็ตนักเก็ตห่อห่อคนนี้ให้หน่อยเลย
ต่อป่าปาด
มีห่อปะ
ผมมองให้
ห่อให้หน่อย
ห่อเร็ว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 
เข้ามาเข้ามา
เออสวยสัตว์เอาหน่อยดิ
ลงตามอุ้มลงมั้ง
เออกูอยากเจอจังเลยสัตว์ นี่ดูรถตำรวจมาแล้ว ยิงยางแล้ว
อุ้ยเฮ้ยโทษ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 
ใจเย็นพี่หนอ ให้ผมออกตัวก่อนพี่หนอ
เออเอาดิสัตว์มาดิ
แงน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 
สภาพ
เฮ้ยลุงลุงมันลงไม่ดีลุงลุงมันลงไม่ดีลุง
เหินเพื่ออะไรวะตัวเนี้ยเฮ้ยสวยเหินสวยเอ้ยเหินสวยอันนี้เหินสวยเหินสวยเหินสวย เหินสวยจัดเหินสวยจัด เหินสวยจัด เหินสวยจัดเหินสวยจัด
โอ้โหมากันเต็มเลย
นี่เคสเดียวเองควยเซ็งว่ะ ให้ห้านาทีฮะมาละ ตำรวจมาละ สองหมื่นโดนบอกเลยอยู่กูยาวๆเดี๋ยวกูเข้าไปรอดในคุก
โอ้โหเขาแรงยังวะ
มึงก็ขับทางตรงเพื่อ เออเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว มาแล้วบูกติเวลนปู ชนเสาหนึ่งที
โอ้โหรถพี่โนโคตรแรง
มึงขับไม่เลี้ยวเลยอ่ะไอ้เหี้ยเขาก็มี มาแล้ว
ลงมาแล้วมาแล้วน้องเอ้ยมับเขาให้
โอ้ยพี่โน รถใหญ่ยังอ่ะ พังแล้วว่ะลุงผมทำได้แค่นี้ป่ะ
คันนี้มันไม่ได้เล่นบนไฮเวย์มันเล่นบนเขา เนี่ยต้องเล่นเขานี้
ไก่ย่างไก่ย่าง
ผมทำได้แค่นี้ตอนแรกผมจะเข้าเมือง
เขา เนี่ยเขาต้องเล่นเขากันแบบนี้เนี่ยเขาข้างหน้าเขาโคเคนอ่ะ ลงมาซ่อม
ซ่อมทันป่ะ
ซ่อมทันถ้าเขาไม่จับอ่ะรีบซ่อม แล้วก็รอขึ้นรถ
โอ้ยมีคนตกลงมา
เรียบร้อยอ่ะจับกันเองวะน่ะ
เทเตอร์เทเตอร์
ผมหลบแบ็คโซ่ผมแบ็คโซ่
เออสิบบอยสิบบอยสิบ
คุณตำรวจพารถให้ผมก่อนคุณตำรวจพารถให้ผมก่อน ตำรวจพารถ
มีคนพาไว้แล้วมีคนพาไว้แล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวจัดการนะครับเดี๋ยวจัดการ
หมอมีหมอไหมบนบนทอมีหมอไหมพี่
เคสเยอะไปในเมืองไปในเมืองไปในเมือง
ไปเอามานี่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 ไม่เดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เอง
ขอบคุณครับตำรวจเค
อ๋อได้ผม
น่ารักจังเลยเอาคิดว่าจะ เอ บี ซี
นี่เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
พี่เดี๋ยวผมมารับต่อให้
อ่ะพี่เชิญ
ไม่ต้อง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 เดี๋ยวให้เขาไปกับญาติ
เคก็ถูกว่ะวันนี้เคถูกแล้วเนี่ยใครว่าเคผิดวะ
สภาพลุง ถ้าไม่ได้ปกติก็จบนานอยู่นะดูทรงอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่มันขี่ทางตรงอ่ะพี่โดไปเลเบลพี่
ครับ